สวัสดีครับ เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว มาทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกัน ว้าว เมนูนี้ชื่อว่า คั่วไข่นะครับ ใส่ปลาร้านะครับ แซ่บๆ นัวๆ ครับ ราดข้าวนะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับ กับข้าววันนี้ 20 บาทครับ ไข่สี่ฟองนะครับ แล้วก็มีมาม่าต้มนะครับ ซดน้ำร้อนๆ อันนี้ก็ 7 บาทนะครับ ซองละ 7 บาท 27 บาทนะ กินเช้าเที่ยงนะครับ นี่ แตงร้านเรายังไม่หมดนะ <laughs> ยังทานได้อยู่นะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน มาเติมพลังกันก่อนนะครับ กินเพื่ออยู่เนาะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินให้อิ่มไว้ กินให้มีพลังนะครับ แล้วก็ไปสู้งานกันต่อนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับทุกคน ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ มาทานด้วยกันครับ สวัสดีครับ